โมเมนต์นี้ดีต่อหัวใจ กลายเป็นมิตรภาพที่น่ารักและยิ่งใหญ่ อยู่เสมอสำหรับนักร้องรุ่นใหญ่ เต๋า สมชายเข็มกลัดกับอดีตคนเคยรักนัท มีเรียที่ถึงแม้ทั้งคู่จะเลิกราและต่างก็แยกย้ายกันไปมีครอบครัวอย่างมีความสุขแต่ก็ยังคงมอบความหวังดีให้กันและกันเสมอมา ล่าสุดเต๋า สมชายก็ได้เผยภาพที่อินฟูต่อหัวใจเมื่อควงแขนภรรยาสาวยุ้ยอัฐมาศร่วมเฟรมถ่ายคู่กับนัท มีเรีย พร้อมกับส่งรอยยิ้มจากหัวใจมาที่กล้องอีกด้วย โดยเต๋า สมชายยังได้เขียนแคปชั่นไว้ว่า ด้วยความรักอันบริสุทธิ์ มิตรภาพอันแสนยิ่งใหญ่ เต๋า สมชาย นัท มีเรีย เต๋านัทไอซ์แกงสเตอร์ 90 สมชายจะรถปลายเทล ไม่แน่จริงไม่มารอกถึงได้ชื่อสมชายตลอดสมชาย and the gang เต๋า สมชายเต๋าหัวโจกโตมากับ RS โตมากับเต๋าสมาย งานนี้ทำเอาแฟนๆต่างเข้ามากระหน่ำไลค์ให้รัวๆ ทั้งยังขอชื่นชม ในมิตรภาพที่สวยงามของทั้งสองครอบครัวเรียกว่าทำเอาคนที่ได้เห็นถึงกับขอยิ้มตามกันเป็นแถวเลยจ้า